ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับอยู่เกมฮอยนะผม กับฮีโร่ Armadon หลังแข็งนะฮะตัดมานาทีที่สิบครับสกอร์สิบแปด ต่อยี่สิบหกครับโอ้โหตามอยู่พอสมควรครับด็อกเตอร์ไปดูดครับเรียบร้อยฮะเก็บบูสแวกไปได้ครับดอนไล่เนื้อไซวิเซ นะสลัดขนนะครับเนื้อสลัดขนไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ป้อมเรียบร้อ
One of your crypts is under attack.
ย แล้วยังไงเคนหมวยเคนหมวยหันหลังสลัดขนนี่มาเรียบร้อยได้บูได้คิวครับแล้วยังไงเมสเบนแล้ว teleport ไปไหนอะสว
A losing belfry.
ย อ่าได้เยอะ มาได้มาสองคิวครับเอาป้อมก่อนละกัน ก็เอาเป็นโลบอครับกับรองเท้ารีมานาหลายคน
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
สงสัยเอ้า ทำไม Armadon แม่งออกรองเท้ารีมา นาวะ
Crypts is under attack.
คือแผ่นใหม่นะครับมีไอเทมมาใหม่หลายชิ้นนะฮะสามสี่ชิ้น ก็คลิปนี้จะมีหนึ่งในไอเทมนั้นนะครับแต่ว่าไอเทมที่เหลือเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันนะครับผมเฮ้ยยังไงเรียบร้อยสวยอยู่ ก็เหมือนเดิมมาส่งที่เพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ทุกคนจะแยกออกว่าตอนนี้ <coughs> โอ้ย ใช้โปรแกรม โอ บี เอส อัดอยู่เพราะปกติใช้ Action แต่ Action แม่งเด้งอีกแกโอ้โหเลิกเด้งมาประมาณเดือนหนึ่งพออัปเดตใหม่มันเด้งอ่ะผมไม่รู้เป็นไร คือ โอ บี เอส มันใช้ได้แหละแต่มันเหมือน Action มัน ภาพมันดีกว่าเออประมาณ เนี้ย
One of your crypts is under attack.
ก็นั่นแหละทุกคนพยายามหาวิธีแก้อยู่ปกติแม่งรีคอมมันจะหายอันนี้รีแม่งไม่หาย ต้องกลับมาใช้ โอ บี เอส ที่เรารัก <laughs> ถุยนะโอเคมาต่อครับ เนิร์ดไปเนิร์ด เนิร์ดไปเนิร์ดเคเลยเนาะบราซิลลงมาแล้วเรียบร้อยฮะมาดอนได้คิว วิเลสตานสองครับไปเบน teleport มาแล้วกระตุกนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับแล้วมาต่อครับเนิร์ด เนิร์ด เนิร์ดแล้วตีโอ้โห ยังไง เหลือบูสแวกเดดวูดล็อกขาโดนด้วยครับเรียบร้อยครับผม เอาละครับสกอร์กลับมาสู่สี่ห่างหนึ่งตัวเท่านั้น สองไฟนี่แบบ ไอ้เกมเปลี่ยนเล็กน้อย อ่ะไอเทมก็จะมีรองเท้านะครับรองเท้ารีมานา กับรีเลือดนี่ออกมาเลย คือมันมันเป็น เหมือนอารมณ์โล่ฮิวกับรีมานาพร้อมกันนะ ครับแล้วก็กดปั๊บ
One of your crypts is under attack.
อ่ะเป็นไอเท้าเป็นรองเท้าแบบใหม่ก็คือ เป็นค่าสุดท้ายแหละเอาง่ายๆนะครับมันก็ ราคาเต็มอะ ประมาณเกือบ สี่พัน นะครับเกือบ สี่พัน ก็คือเกือบเท่าบูทใหญ่อะอ่าแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือ ส่วนมากรองเท้าที่ตัวจบเลยก็คือเป็น บูสวาร์ปวาร์ปลงวาร์ปต่อเพื่อนได้อันนี้มันวาร์ปไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันมีช่องวาร์ปอยู่แล้วไงมันอาจจะแบบอ่าไม่จำเป็นก็เลยก็เลยเป็นรองเท้าตัวนี้ออกมานะครับอ่าค่าคุณสมบัติก็คือ สิบสอง strength แปด agi สิบ สิบสอง int นะครับ ได้มานาสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เจ็ดสิบหน่วยนะครับ ก็เมื่อกดใช้นะครับ จะรีมานาพร้อมรีเลือด อ่า พร้อมเติมเลือดง่ายๆ แล้วบวกก่อนนะครับ จังหวะนี้ ตีเข้าไป โอ้โห ไม่เบนสู้ไม่ไล่นะครับ ก็คือนี่ฮิวเลือดเนี่ย สองร้อยสิบห้าหน่วย มานาสองร้อยหน่วยนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัตินะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตสาม อ่า ประมาณนี้ อ่า มัน มันยังแปลไม่เสร็จนะครับ แปลเสร็จเดี๋ยวสรุปให้ฟัง เออ มันก็ประมาณนี้แหละ เป็นบรรทัดสุดท้าย กรออ๋อ ไม่รู้อ่านไม่ออก เออ ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็อีกสองชิ้นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสมุดผัก อ่า สมุดผักไกลขึ้นอะไรเงี้ย เออ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมันจะเป็นแบบสไลด์ สไลด์ สไลด์วิ่งไวอ่ะ เออ ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยไอที่เซิร์ฟล่มๆบ่อยเขา test อันนี้อยู่ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ มี มีการพัฒนาไอเทมมาใหม่ แต่ฮีโร่ไม่รู้มีลุ้นหรือเปล่า แต่แบบไอเทมมาเรื่อยๆนะ เออ อย่าเพิ่งด่าดิ ใจเย็น ใจเย็น ไปก่อนนะ อืม เขาอาจจะแบบซุ่ม ซุ่มไอ้นี่อยู่ ไอ้อะไรวะ อัพ อัปเดตไอเทมอะไรอยู่ มันเลยลมๆบางมั้ง มา เรียบร้อย โจมตี โอ้โห เดดบูตตบมาหายเลย แล้วแบบมิดวอลก็มาใหม่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่าค่อยว่ากัน ส่วนไอเทมเนี่ย เดี๋ยวไปอธิบายในคลิปสั้นใน ในเพจแล้วกัน ไปดูแล้วกันนะ เออ ทีละคลิป มันมีสามไอเทมอ่ะ เอาตุยครับผม มา สกอร์สามเอ็ดเท่านะครับ ดอนคิวก้าไรหกกับสี่เก้า มาเข้าสู่เกมต่อครับ ตอนนี้มีโลบ็อกกันเวทนะครับผม รองเท้าใหม่ชื่ออะไรอะ อะไรพูดบูท ไปครับ ต่อเนิร์ดไปก่อน เรียกว่าอะไรรองเท้าม่วงแล้วกัน <laughs> ตั้งเอง ตั้งเอง เราต้องตั้งเองละ ไปเนิร์ด เนิร์ดตี เรียบร้อย สวัสดขนไปได้คิวนะครับผม พิมพ์ชื่อหน่อยครับ พิมพ์ชื่อหน่อยรองเท้าม่วงอ่านว่าอะไร แล้วก็ไอเทมใหม่อีกสองชิ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้ตั้งชื่อเวลาเรียก เออ เรียกรองเท้าใหม่ไม่เอาเรียกรองเท้าม่วงดีกว่า เท่มันต้องงั้นแหละ ไปครับ ต่อ อ่าครับเนืดครับ ไปไหนไม่เบรกกดฟอร์มปุ๊บจับขาครับ แล้วตามอยู่ครับ ได้ไหมแล้วหนืดติดครับ ขออีกขนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วหนีไปแล้วครับวิสเลเยอร์ ไปแล้ว อ่ะวันนี้ก็วันที่เก้าใช่ไหมเออ เดี๋ยวประมาณวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมกำลังจะสั่งจอใหม่เพราะว่ารอแม่งลดสิบเอ็ด สิบเอ็ดน่าจะถูก นะฮะไม่ใช่น่าจะถูกน่าจะลดเยอะนะครับ รอสั่งจอ สี่ เค มาแล้วก็จะ upscale เผื่อใครแม่งแบบว่า สอง เค ไม่พอใจเผื่อดูในทีวีไงเดี๋ยวอัพ สี่ เค แม่งเลยแต่ดูก่อนนะว่าคอมไหวเปล่าครับ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะฮะก็คือถ้ามันเกินหกสิบเฟรมเนี่ยก็โอเคอัด สี่ เค ได้แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่เอานะครับมันมันไม่ลื่นไหล เพราะว่า มันช่องทางโซเชียลอ่ะมันก็อัพได้แค่หกสิบเฮิร์ตซ์อยู่แล้ว ต่อให้เฟรมแม่ง run สองร้อยทุกคนก็เห็นแค่หกสิบเฮิร์ตซ์เพราะมันอัพได้แค่นั้น เออประมาณนี้ ส่วนจอที่อยากได้แม่งหมดเออ ที่คนส่งมาผมก็ไป search นะก็ชอบนะแต่ว่าแบบ หมด กิกะไบต์หมดซัมซุงหมด เอ็ม เอส ไอ หมด เออเซ็งไอ้เหี้ยที่อยากได้แม่งหมดหรือว่ามันมันสิ้นปีรอตัวใหม่ปีหน้าเหรออืม ก็อยากรอตัวใหม่ปีหน้านะ แต่แม่งรอไม่ไหว จอที่ใช้อยู่อันเก่าแม่ง <laughs> สีห่วยแตกมาก มาต่อฮะ
ระวัง
อ่ะสกอร์สามสี่สองสามห้าครับ อ่าลืมให้ดูฮีโร่เลยนะครับโมดโม โมเลเบร มาได้รูนลีเจน มาฝั่งเราก็จะมี อ่ารีวอเกอร์เลวานอร์ Armadon เดดบูดแล้วก็ด็อกเตอร์นะฮะ ฝั่งตรงข้ามมีลิงเคนวิเซเมดเบนแล้วก็ บูสแวกอ่า ฮีโร่ใหม่เขาว่าเขาก็ซุ่มซ้อมมันเอ้ยไม่ใช่ ซุ่มซุ่มมีอยู่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจฮะ แววๆมาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไอเทมยังผลิตมาใหม่ได้ฮีโร่ก็อาจจะมีมีแนวโน้ม แต่ไอเทมมันง่ายกว่าไงสร้างฮีโร่สร้างยาก สร้างไอเทมมาไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่มั้ง มาครับต่อ เรียบร้อยครับด็อกเตอร์หายยังไวครับมาโอ้โหริวเกอร์ได้ไปสองและไงลิงไล่หวดอยู่ครับเรียบร้อยฮะเดดวูดได้ครับโอ้โหดอนไม่ได้เขาเลยและเนอร์วิเซไปตันส่วนมาแล้วเจอเดดวูดจับขาครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหริวเกอร์ เอาสุดเลยตอนนี้ สามคิวอ่าแล้วตอนนี้สกอร์เรามานำแล้ว จากต้นเกมตามอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัว แป๊บเดียวเกมเปลี่ยน มาต่อครับ เอาแต่ไอเทมชิ้นใหม่อ่ะรองเท้าน่าจะมีคนเอามาออกเยอะอยู่นะครับ แต่ไอ้สมุดผักสมุดผักแบบใหม่อ่ะนะครับ กับอีกอันนึงอ่ะ ผมว่า คนเล่นน่าจะน้อย คนเอามาเล่นน่าจะน้อยนะครับ สมุดผักอาจจะแบบ น้อยน้อยคนนะน้อยคน ก็จะมีอาจจะมีแบบถ้าฝั่งตรงข้ามมีฟาโล มีโคนอสอะไรเงี้ย ก็จะได้เห็นกันนะฮะ แต่ว่าโดยทั่วไปสมุดผักก็ ส่วนมากซับออก แล้วก็น้อยคนออกอะอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจนะ เผื่อบัตร burn เลือดได้ไกลขึ้นนะ ประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงมันจะแบบกดแล้วว่าพุ่งนิดนึงอะแล้วเหมือนพุ่งใส่แม่งแบบ damage แรงด้วยนะ มี damage อะ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรแม่งจะเหมาะฟินอันนี้ได้อยู่ <laughs> เออ เคยเล่น Dota เหมือนมี item ที่เราคลิกใส่ตัว ตัวเรากับศัตรูมันจะกระเด้งไกลออกจากกันเพื่อเพื่อไปยิงต่ออะไรประมาณนี้เออ แบบสไลด์อะสไลด์อะเออ item พุ่งอะ แต่แต่ไม่ของ carry นะ เออฮอนน่าจะมีบ้าง แต่มีหาว่ากอฟโดต้าอีก เหมือนคองแล้ว drop กระทาฟ้าไง
One of your crypts is under attack.
เคนยูละเอาโอเคมาครับเคนยูละ ด้านหลังครับ เคนยูเคนยูละ เคนยูละเคนยูละโอเค
Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ได้อยู่เดี๋ยวเราไม่ตุยครับ เคนยูละโอเค อ๋อทุกคนฟังผิดไง ก็เมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ <laughs> ก็เมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ตัวปลอมเออ เคนยูละ เออเป็นไงเคนยูละเกือบตุยอ้าวยิบหายแล้ววิเลยิง skill โอโดนไม่รอดโอ้โหเรียบร้อย สามตัวนะครับ อืมนะรอเกิดแป๊บหนึ่ง มา อีกห้าวิเกิดนะครับ นี่ฮะเคนยูละนี่ไง นี่ไง เรียบร้อยฮะโอ้สะท้อนตายครับผม เคนก็สามารถโซโล่เร็วนอไปได้นะครับ มีสะท้อน แล้วจังหวะนี้วิ่งตามอยู่ครับ นืดไปแล้วครับ นืดนี่ แล้วไม่เบน teleport เข้าหลังครับ จะไปล้วงรีเวอร์เกอร์ แล้วกดฟอร์วูฟจับขาครับรีเวอร์เกอร์ skill ไปเคนกระชากมา ตีโอเค ดอนไอคิวครับ โอ้โหด็อกเตอร์รีบรูดมาเลยเชียร์
Stay dead, you fool!
วางเจอเมดเบนเคาน์เตอร์อันตีสวนนะ แล้วด้านหลังโลนะบิเลตันสองคนสวยลิง combo ครับ แล้วยังไงครับ โอ้โหตายรีเวอร์เกอร์ด็อกเตอร์ว่าไงแล้วโอ้โหดิฟหลบได้ โอ้โหบิเลตุยอ่านะครับแต่เคนเก็บด็อกเตอร์ไปได้ครับ จังหวะนี้สองลุมหนึ่งครับบูสแวกกำลังมาเติมครับ ไล่เนืดเคนอยู่เปิดสะท้อนสลัดขนไปได้คิว แล้วยังไงบูสแวกมาจังหวะนี้กดลงเท้าไปหนึ่งจึ๊ก แล้วโดนยิงอยู่ครับโดนขนโอ้โหแล้วไม่รอดนะครับผม
Alas, only ghosts
มา
remain.
รอเกิดแป๊บ มาแล้วฮะ เราออกมาเป็นฮาร์ด ไป เลยต่อ และย้ายมาครับ ตีเข้าไปเรียบร้อย โดนมิเล่ยิงเดสวูด ตุยแต่ว่ามีคอง มาดอนไล่เนินเมดเบนอยู่ครับ ไปไหนเมดเบนเทเลพอร์ตหนีไปแล้วครับอุ้ยโดน เออไปตบบูสแฟกครับสวยเดดบูดแล้วยังไงไม่ตุยตบไม่ตุย มาดอนตามครับเรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง อ่ะโซแท็บไปแล้วครับตอนนี้ไล่หนึ่งสลัดขนอยู่แล้วแม่งโดดโอ้โหโดดบอร์ดไปได้นะครับมาตี แล้วยังไงไปคอมโบรีวอเกอร์ทีเดียวเอ้ยกับตุยแล้ววิสเลว่าไงครับวันนี้บิงมาวาบ หลุดออกไปได้นะ ฝั่งเราก็งงดิว่ามันโดดอะไรใช่ไหม มันโดดบอร์ดนะครับลิงสามารถโดดบอร์ดได้ แต่เราไม่เห็นบอร์ดเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบเอ้ยมึงโดดอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยมึงโดดได้ไงวะอ่าสันนิษฐานอาจจะโดดบอร์ด อ่าครับเมดเบนโอ้โหมาล้วงครับด็อกเตอร์รูดมาแล้วยังไง เรียบอุ้ยโอ้โหที่เราไปได้ครับนี่ด็อกเตอร์ตามปิดสกอร์ครับมีตัวทองก็เลยกล้าซิ่งนะฮะ มานาหมดเจอปุ่มอาร์เมดเบนทีเดียวนี่ ล้วงนะ มา รีไป มีเขียวเหนียวซับและโอ้โหเคนไปยูเรวานออีกแล้วเรวานอกูโดนสะท้อนตายเลยโอ้โห สวยครับได้วิเซมาอยู่ มายิงคอมโบเรียบร้อยป้อมแตก แล้วไปไหนครับ เนิร์ด เนิร์ดโอ้โหไม่ไหวครับบูแดงมันยิ่งตียิ่งโหดนะ โดนโดนโดนว่ะโดนถอยก่อนหันหลัง โอ้รองเท้ารีมานามานาก็ไม่พออยู่ดี ต้องไอคอนแล้วล่ะให้มานาพอ อ่าเดดวูดปาไม้ให้เรียบร้อยครับมาดอนได้ฮิวแล้วล้อขาโดนบูสแวงครับปลดหนูเวลาได้รูดปาไม้เรื่อยๆด็อกเตอร์รูดมาครับ มานาหมดก่อนนะครับโอ้แล้วไงด้านหลัง รีเวอร์เกอร์ย้ายมานี่อ่าโยกมาครับสวย เมดเบนตรุยครับแล้วตีต่อหนึ่งตีโอ้โหเก็บสามมาจังหวะนี้ ไป ยี่สิบคิวเวลาพี่ดอล คูดาวกี่วิเนี่ยสี่สิบห้าวินะครับรองเท้า โอ้โหแล้วยังไง ดูดมาครับด็อกเตอร์ดูดบูทแฟกลูดหนีแล้วโอ้โหไม่รอดไล่ตีต่อครับอีกทีเดียวดอนในคิว และเนิร์ดวิสเลไปครับเดดบูดตานไม่โดนรอปลาไม้รถก่อให้แล้วมารอขาสวยเรียบร้อยครับผม
Gruesome twosome.
อ่าล้อขาทำให้มันอาจจะต้องเดินอ้อมนะครับถ้ามันเดินเข้าไปเลยอาจจะรอด
Remain.
ก็ถือว่า อ่ะอย่างน้อยดอนก็ได้คิวเว้ย
A legion have destroyed a hellborn belfry.
ถ้าไม่ร้องไม่อาจจะเดินตรงเข้าบ่อไปแล้ว
A hellborn haunted mansion has been destroyed.
นี่ฮะรีวอลเกอร์ก็ ออกมาเหมือนกันนะครับ รองเท้าม่วง
A legion have destroyed, destroyed a hellborn belfry.
รีมานากับรีเลือด ก็เหมาะนะนั่นทรงทรงเหมาะ support อะเออเหมือนแบบ เออใครใช้รีมานาอยู่แล้วก็โอเคเงินเหลือ รีเลือดเพิ่มหน่อยละกันใช้โลฮิว เอาไว้เรียบร้อยครับโอ้โหเมเบนเก็บสองครับ แล้วเริ่มโอ้โหแล้วเคียงกูตบเรวานอตายเลย อยู่สะท้อนอยู่สะท้อนอย่างเดียวร้องไห้แล้วอ่ะ เรวานอกูร้องไห้แล้วทำงี้กับเรวานอกูได้ไงวะ โอ้โหใบสะท้อนนะครับ อ่าแล้วมาเป็นคอนสแตนต์ใหญ่ ตบไม่เกรงใจเรวานอพ่อทุกสถาบันกูเลยนะ โซโล่อย่างเดียวเลยพี่ โอ้โหแล้วนะใบไปด้วยนะมึงเอ้ยเพิ่มความเสียหายสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ออกเป็นอะไรครับคอนตันใหญ่แล้วก็เสื้อน้ำแข็งนะฮะ มาดีบิลเล ก็ถือว่าสวยอยู่บูทแบนแม่งตีไหว ออกเสื้อน้ำแข็งมาให้มันตีช้าลงได้ครับด็อกเตอร์ลูดมาช่วยครับแล้วยังไงกดเสื้อน้ำแข็งสโลว์แล้ววาร์ปหนีไปไหน หนีไปไหนครับโอ้โหเก็บบิเซ่ไปได้ครับแต่ว่าด็อกเตอร์ตายแทนเฉยแล้วจังหวะนี้ สามหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับเคนยูไปฮะโดนเคนยูตีหน้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บเคนไม่ได้ตอนนี้หันหลังก่อนครับไม่รอดอยู่ดี โอ้โห ไม่ไหว
Vengeance is mine.
มา เกิดมาเลี้ยว ก็ของจะฟูแล้วครับขาดแค่กันเวทใหญ่เอ้ยแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ มาต่อครับอุ้ยเคน เคนยูเร็วนออีกแล้ว นี่ครับคอนตันใหญ่ช่วยไปหนึ่งทีแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับโอ้โห แล้ววาร์ปหนีครับตีไป ติดตันเออสวยแม่งดีติดตันพอดีแล้วยังไงเบเบไล่ด็อกเตอร์อยู่เมื่อกี้จะง้างมือตีเหรอ มา อ้าวพายุช่วยสวยมาก และดูดอ้าวเมดไอเมดเบนตายครับด็อกเตอร์มาได้คิวเฉย สวยอยู่ นะสามสองนาทีนะยี่สิบห้าคิว บวกรัวๆ คนตรงข้ามคิวคนละสิบกว่าใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ carry เยอะ หนึ่งสองสามเนี่ย เคนแท้งแต่ว่าคิวเลเวนอร์ประมาณ พอเลเวนอร์ตายสิบสี่อ่ะได้จะโดนเคนล่อไปสิบ โอเคฮะต่อ โอวิเลตันกดตัวทองทันท่านแน่ดูดสวนเลยครับแล้วลูดถอยไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ตะกอหกสิบห้าต่อห้าหกครับตอนนี้กลับมานำนะครับ เกมเปลี่ยนเล็กน้อย อ้าวเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยสามหนึ่งตุยแน่ ลิงเปิดไปก่อนนะครับโอ้โหวิเลเฮก แล้วบูแซกได้ซอยนานไม่ดีแน่ครับกดเสื้อน้ำแข็งใส่หน้าไปก่อนนะครับวิเลยิงวาร์ปโอ้โห แอะ <laughs> ไม่เหลือ มาแล้วเกิดมาแล้ว ไปตรงข้ามขึ้นบ้านมาแล้วครับ เคนอยู่ป้อมเลยโอเคเดี๋ยวเราบอกสบายใจแล้วไงสบายใจสบายใจแล้วอยู่ป้อมเหรออยู่ป้อมวิดอนตีฟรี
Hellborn have destroyed a Legion belfry.
แล้วมา ไปไหนบูแซกพร้อมตันใหญ่ใส่หน้าไปก่อน นี่โอเคสวยอยู่ไม่เบนแยกล่างตีแล้วไปไหน teleport ไปไหนอ่ะ
Destroyed.
ตายมาสองครับด้านล่างลิงลอยว่าแรงแตกไปแล้ว
Mansion has been destroyed.
ด็อกเตอร์ นี่กดเสริมแข่ง slow ใส่ไปก่อนนะครับ ลิงแมงวอล์ก
I've lived long enough to be immune to many dirty tricks. Which way did they go? Enough is enough! Incoming!
มาต่อ
I'll do it.
อ๋อเป็นวิ่งโบ
Stop doing that! Which way did they go?
มาเพื่อนในกระทาฟ้านะครับ อันตีก็สามารถ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
กิ้งได้ อ่าเร็วเนาะบอกเป็นการลิงให้นะครับ มาละวิงโบนะฮะตอนนี้ก็ฟูละนะขาด กันเวทใหญ่นิดนึง
Which way did they go? Enough is enough!
มาเรียบร้อยเน็ตเบนแตกไปก่อนนะครับแล้วกิ้งมาคอนตันใส่บูสแวกตีต่อติดตันสวยมาเก็บสอง ไปไหนลิง ละลิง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  ขนหนึ่งเอ้ยโดนขน กิ้งไปเอ้ากิ้งไว้หาเคนะแล้วโดนขนลิงพอดีเอ้ยลิงโดนขน Armadon มาเดียวห่อเก็บเสียจังหวะนี้
The cellar door.
ขอได้ไหมด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ขอดิโอ้โหด็อกเตอร์ไม่ให้นะครับ จะอันนาอยู่แล้วครับแต่ว่าพี่ด็อกเราไม่ให้
The Legion have destroyed a Hellborn belfry. A Hellborn haunted mansion has been destroyed. A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
เรียบร้อยครับ สองทางครับทางสุดท้าย ยิงมาตีเลยละกัน
The Legion have destroyed a Hellborn belfry. A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
โอ้ยไปย้ายออกมาแล้วเอาที่ไปแรกไปแรกไปเอ้า วิเล เรียบร้อยนี่มีดาวมีดาวมีดาว
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
สามทางแล้วมาดงมาเด้าอะไรอ่ะ สามทางแล้วเพื่อน นี่ มันก็บอกร้ายมาก นอนไหมอ่านอนไหม อ่าชิ้นสุดท้ายครับเป็นอะไร ดาบสองสี่สามสี่แหละจบก่อนนะฮะ จบไปละจบไปละ
Die today. Which way did they go?
อ่ะ ก็ จี จี จบ อ่ะต่อ
Left, uh, right.
มาเด กดเซอร์สโลไปก่อนนะครับเนืดไปก่อนนะครับเนืด และพวกมาโอ้โหเดดวูดตบแรงเกิน ไอเบนไม่รอดนะผมแล้วกิ้งมาต่อครับไงบูแซกยิงคอมโบไปแล้วคอนตันใหญ่ใส่หน้าไปก่อนแล้วกิ้งหนีไปไหนหนีไปไหนอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนตายครับด็อกเตอร์ลูนมาช่วยครับจังหวะนี้ แล้วยังไง ตีเอ้ยคนหนึ่งเรียบร้อยครับด็อกเตอร์ได้ฮิวไปไหนเคนะครับเออด็อกเตอร์ไปลวงวิเลเคเราเอาเอง สวยจัด
Gruesome twosome. Alas,
ไปจบ
only ghosts remain.
นะสามสี่มันมาส่ง
A legion have destroyed, have destroyed Belfry, Belfry.
เรียบร้อยครับ ก็กลับมาชนะได้จากต้นต้นโดนอยู่นิดหน่อย
ไปแล้วตี
จบที่สามสิบสามคิวโอเคก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย